โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูมมิตซูเอเบิลปทุมธานีของเรานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเอมิก้าอยู่ที่ หน้ารถคันนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่ารถคันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวไทรทันปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ ซึ่ง รถที่ทางเรานะคะนำมารีวิวแล้วก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันวันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวรถที่เรามีตกแต่งอุปกรณ์นะคะ ต้องบอกเลยว่าแต่งเต็มแล้วก็สุดจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะ บอกก่อนนะคะว่าในส่วนของรถรุ่นนี้โปรโมชั่นนะคะของแต่งของแถมเราจัดให้เต็มนะคะ แล้วก็ชุดแต่งตัวนี้ที่ติดตั้งกับตัวรถเราเป็นชุดอุปกรณ์ของแถมที่แถมให้ฟรีๆนะคะ ถ้าเกิดนะคะลูกค้าท่านใดอยากจะทราบในส่วนของตัวรายละเอียดเงื่อนไขนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะที่แอดมินของเราทุกเพจเลยนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะของเราก็จะมีทีม ออนไลน์นะคะที่เป็นทีม เอ็กซ์ โอ ห้า นะคะแล้วก็ทีม เอ็กซ์ โอ สี่ นะคะ อันนี้สามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ นำเสนอเกี่ยวกับตัวโปรโมชั่นรถของเราโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ ต้องเรียนแจ้งอย่างที่บอกนะคะ ว่าเป็นดีไซน์ที่เรามีการออกแบบแล้วก็ตกแต่งให้ลูกค้านะคะ เริ่มจากตรงไหนดี ต้องบอกว่าแต่งเยอะมากเลยนะคะคันนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้านะคะ เดิมๆในส่วนของตัวกระจังหน้าตรงนี้นะคะเอ่อจะเป็นในส่วนของตัวสีที่เป็นสีเทานะคะ หรือว่าสีบรอนซ์นะคะ แต่ว่าทางเราเนี่ยมีการดีไซน์นะคะ แล้วก็มีการ wrap นะคะ ตัวกระจังหน้าให้นะคะ ตรงนี้เราเป็นการ wrap สีดำเงานั่นเองนะคะทำไมเราถึงใช้ในส่วนของสติกเกอร์ wrap นะคะ เนื่องจากว่า ในการทำสีนะคะ เนื่องจากตัวกระจังหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามาจากโรงงานนะคะเราเป็นตัวสีโครเมียมแล้วเราไปทำสีบรอนซ์ นะคะ แต่ทีเนี้ย ถ้าเรามาทำสีอีกรอบหนึ่งทำให้สีมันหลุดได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเราก็เลยมีการ wrap ในส่วนของตัวสติกเกอร์ไปนะคะ ซึ่งสติกเกอร์ตรงนี้ต้องเรียนแจ้งเลยนะคะ ว่ามีหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีดำด้าน หรือสีดำเงาตัวนี้นะคะ สีดำแก้วนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของสี Kevlar ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของลูกค้านะคะ สามารถ request เข้ามาได้เลยว่าอยากได้เป็น สีแบบไหน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็มีการ wrap เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนหน้านี้ชิ้นนี้มันจะเป็นโครเมียม อันนี้เราก็มีการ wrap สีดำเงาเข้าไปนะคะ เพิ่มในส่วนของตัวความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็มาตัวอักษรไททันตรงนี้นะคะ อ่าทำไมเราถึงไม่ใส่ไททันสปอร์ตนะคะต้องบอกเลยว่าในส่วนของการตกแต่งคันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะถ้าเราติดตัวหนังสือเยอะขึ้นไปนะคะจะทำให้รถ ดู เลอะเทอะไปนะคะดังนั้นเราก็ดีไซน์ออกมาให้เหมาะกับตัวรถคันนี้แล้วนะคะอ่ะ ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟ ครอบไฟตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะตรงนี้จะเป็นครอบไฟหน้าสีดำเงานะคะยาวมาถึงนี่เลยนะคะในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น ครอบไฟตัดหมอกนะคะครอบไฟเลี้ยวนะคะตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็น ตัวขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ มี เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้เพื่อให้เข้ากับตัวกระจังหน้าที่เราดีไซน์แล้วก็ตกแต่งออกมานะคะแล้วก็มาชิ้นนี้นะคะชิ้นใหญ่ๆ ถัดลงมานะคะจะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะซึ่ง ตัวสเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้ค่ะเราไม่ได้มีไฟนะคะตรงนี้เนื่องจากว่านะคะ ในส่วนของการติดสเกิร์ตที่มีไฟนะคะอาจจะทำให้ มีผลต่อ warranty เกี่ยวกับตัว ระบบไฟนั่นเองนะคะตรงนี้เราก็เลย เน้นในส่วนของความปลอดภัยให้ลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็ยัง สวยงามนะคะ warranty ลูกค้าก็ไม่ขาดด้วยนะคะสำหรับตัวสเกิร์ตตัวนี้นะคะมีการทำสีนะคะเป็นสีดำเงานะคะตัวนี้จะเป็นสีดำเงาซึ่งตัวสเกิร์ตเนี่ยสามารถสั่งทำได้หลายสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีดำด้าน ดำทั้งชิ้นก็ได้หรือจะตัดเป็นสี เทาตรงนี้ก็ได้นะคะอันนี้เรามีการดีไซน์เราต้องตัดสีนี้เพราะว่ารถเราเป็นสี บรอนซ์เงินนะคะเพื่อให้มัน match กันถ้าทำดำหมดเลยรถก็จะดูมีมิติ ไม่ไม่หล่อนะคะอันนี้ก็ดีไซน์ออกมานะคะทางเราก็มีการดีไซน์ให้นะคะโอเค แล้วก็มาในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ซึ่งตัวด้านข้างตัวนี้เราก็จะมีการติดตัวซุ้มล้อให้ นะคะซุ้มล้อตรงนี้ก็จะเป็นหมุดนะคะมีหมุดอ่าอันนี้จะเป็นหมุดหลอกนะคะเป็นหมุดหลอกเพิ่มในส่วนของเอ่อความดุดันให้กับตัวรถนะคะแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวแม็กนะคะที่เรามีการเปลี่ยนให้ลูกค้าแม็กตัวนี้ก็จะเป็นแม็กขนาดขอบสิบแปดนิ้วนั่นเองนะคะแล้วก็ใส่ตัวยางที่เป็นยาง สองหกห้าทับหกสิบนะคะ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะสำหรับตัวยางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีการติดตั้งนะคะชุดครอบ ชุดครอบเบ้านะคะตรงนี้เราไม่ได้ทำสีนะคะเราครอบเข้าไปเลยนะคะใช้งานได้แบบ ทนทานนะคะอันนี้ก็จะเป็นครอบเบ้าแล้วก็ครอบมือจับต่างๆจะเป็นสีแคบราอันนี้ลูกค้า request มานะคะ จริงๆก็สามารถทำได้หมดทุกสีนั่นแหละนะคะแล้วก็มาด้านบน คิ้วกันสาด คิ้วกันสาดก็มีการติดตั้งเพิ่มไป นะคะรวมไปถึงตัวราวหลังคา ราวหลังคาตรงนี้นะคะก็จะ ทำขาจับตรงนี้นะคะเป็นสีดำนั่นเองนะคะตรงนี้จริงๆสามารถทำสีเป็นสีดำก็ได้นะคะแต่ว่าคันนี้เราแต่งให้มันดูลงตัวแล้วก็ดูมีมิติดังนั้นเราเลยเอาตรงนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะสีบอล ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะเป็นในส่วนของตัวลาย Kevlar นะคะ มาถึงชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่เรามีการ ตกแต่งให้กับลูกค้าไปก็จะเป็นในส่วนของตัว sport bar นะคะ sport bar ตรงนี้มีการตัดสีแดงนิดนึงนะคะตรงนี้เพื่อให้มี ความเป็นมิตินะคะเพื่อให้ตัวมิติตรงนี้นะคะดูดูหล่อแล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะรวมไปถึงตัวชุดครอบตรงนี้นะคะชุดครอบตรงนี้ก็จะเป็นครอบไฟท้ายที่มีขนาดใหญ่นะคะเราติดตั้งเป็นในส่วนของตัวสีดำเงาให้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นดาบท้ายที่อลังการงานสร้างมากๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดของแถมนะคะที่เรามีการตกแต่งเพิ่มเติมให้นะคะดาบท้าย ต้องบอกเลยนะคะว่าตรงนี้ติดให้ครบเลยนะคะเป็นดาบขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเป็นสีลายที่เป็น Kevlar นะคะซึ่งจริงๆตัวนี้มีหลายสีหลายลายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นลาย ดำเงานะคะหรือดำด้านนะคะหรือ Kevlar เหมือนคันนี้นี่เองนะคะก็ครอบเข้าไปนะคะอันนี้เป็นตรงรุ่นเลยนะคะเป็นดาบขนาดใหญ่แล้วก็ยาวสวยงามมากๆทำให้รถดู มีมิติ มากยิ่งขึ้นเลยนะคะดูหล่อเลยนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นชุดครอบ ฝาถังน้ำมันก็เป็นลาย Kevlar อันนี้จะเป็น request จากลูกค้าเลยนะคะ อ่าแล้วก็มาภายในนะคะ โอเค ภายในตัวนี้นะคะเดิมๆในส่วนของตัว จี แอล เอส จะไม่มีเบาะหนังนะคะแต่ว่าเรามีการติดตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปซึ่งตัวเบาะหนังนะคะก็มีการเดินได้นะคะตรงนี้เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะดำด้ายแดงนะคะจริงๆตัวเบาะหนังมีทั้งสีครีมสีน้ำตาลสีเบจต่างๆจะขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของลูกค้านะคะสามารถ request เข้ามาได้นะคะว่าอยากได้เป็นเบาะหนังสีอะไรนะคะแต่คันนี้มีการติดตั้งก็คือเป็นเบาะหนัง ด้ายดำเออโทษทีค่ะสีดำด้ายแดงนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์เดิมๆที่มาจากตัวรถอยู่แล้วนะคะก็จะมีในส่วนของตัวจอนะคะ ตัวนี้จอจะติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะตัวจอก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ สามารถเล่นในส่วนของตัวเพลงนะคะผ่านหน้าจอได้เลยนะคะเป็นหน้าจอที่แสดงผลนั่นเองนะคะ มีช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะตรงนี้มีให้หมดนะคะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีตรงที่พักแขนก็จะมีที่ เป็นตัวช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่าตรงนั้นสามารถเสียบได้สอง สองช่องเลยนะคะสำหรับเชื่อมต่อโทรศัพท์หรือว่าชาร์จแบตอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้นะคะอ่า สำหรับตัวเบาะก็ตรงนี้ก็จะมีเอ่อ ที่พักแขนให้อยู่นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ โดยรวมแล้วนะคะสำหรับในส่วนของตัวไททันคันนี้นะคะที่เรามีการตกแต่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าอย่างที่บอกเรียนแจ้งไปนะคะว่าเอ่อเป็นในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ของแถมที่เรามีการตกแต่งให้ฟรีนะคะย้ำนะคะว่าฟรีแต่ว่าในส่วนของตัวฟรีตรงนี้เราก็มีเงื่อนไขนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดอยากจะทราบเกี่ยวกับเงื่อนไข การตกแต่งรถหรือว่าโปรโมชั่นของรถรุ่นนี้นะคะก็สามารถติดต่อแอดมินเราได้เลยนะคะเราจะมี เบอร์ขึ้นให้ไว้นะคะลูกค้าสามารถกดเข้ามา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะตามเพจต่างๆที่เราลงไว้นะคะวันนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปเรานะคะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าต้องการ แจ้งในส่วนของการปรับปรุงนะคะก็สามารถ request เข้ามาได้นะคะเดี๋ยวเราจะได้นำไปพัฒนาและก็ปรับปรุง คลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ